สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว พี่ใหญ่ของเรานะครับ นี่คือพี่ใหญ่ครับ ที่หลายๆคน เคยเห็นมาแล้วนะครับ รอบนั้นมา ปิดตำนานสองหลังนะครับ รอบนี้จะมาปิดตำนานแบบ เบ็ดเสร็จสมบูรณ์นะครับ คือหลังที่สามนะครับ คือ เฮาต้อง อยู่กับความมาตรฐานนะครับ เมื่อเฮารู้ว่ามันบ่มาตรฐานเฮาก็อ่ะ เอาออกนะครับ นี่คือพี่ใหญ่นะครับ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวารถ รถบ่สามารถที่จะจะเลี้ยวแบบ ไอ้ทั่วไปได้นะ ถ้ารถทั่วไปนี่เขาสิแล่นไปแล้วก็เขาก็หมุนเลยนะครับ แต่รถคันนี้คือต้องใส่มือประคองนะครับ ใส่มือค้ำ จังสิสามารถหมุนได้นะครับ เนี่ย ปั๊บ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 เนี่ย แบบนี้นะครับปั๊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 บ ต้องใส่มือค้ำนะครับ ลด เพื่อลดอัตราความสูญเสียของพื้นถนนนะครับหนึ่งละ ยกตัวเจ้าของขึ้นนะครับ ลดแรงกระแทกลดแรงปะทะระหว่างพื้นถนนกับไอ้ ตีนตะขาบเข้าเจ้านะครับปุ่นเบิงมันยกขึ้น ขามไฟโซลาร์เซลล์ข่อยมาแล้ว อ่ะ เข้ามาข้างในแล้วบาดนี้ เออขามดินแล้ว บ๊อบปุ่นน่ะแรงกันมาเลยแรงกันมาเลย อ่าอ่ามามามา อ่าลงเกียร์ต่ำ <laughs> มีเกียร์สูงเกียร์ต่ำเลยเกียร์สูงขึ้นมาได้ครับต้องลงเกียร์ต่ำครับ อ่าหมุนอีกทีนึงหมุนอีกทีนึง ปั๊บปั๊บ อ๋อขึ้นบ่ได้ครับขึ้นบ่ได้ มาอีกมาอีกมาอีก ยังมาได้อีกยังมาได้อีก เหล็ก เหล็กใหญ่แฮง เออไปแล้วครับไปแล้วไปขับลงจนเป็นหลุม กว่าจะเลี้ยวได้แต่ละทีนะครับ นี่คือต้องใส่ ความสามารถพิเศษของไอ้ คนขับ อีหลีนะครับคนขับนี่ต้องหูใจรถอีหลีนะครับ โอ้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  หาสายเคเบิลข่อย เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบพี่ใหญ่มั่งเคเบิลค่อยแล้ว อ่า สายเคเบิลแล้วก็จะเป็นสายไฟนะครับข้างหน้า พี่ใหญ่เรานะครับ หลังจากที่ รถหกล้อก็มาจอดถ่าแล้วครับ หลังจากที่เอารถแมคโคร แมคโครขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เหลือรถขนนะครับ สำหรับพี่ใหญ่นะครับ หนึ่งคนทำหลายหน้าที่นะครับขับแมคโครแล้วก็ครับ ไอ้รถหกล้อต่อ รอบที่แล้วนะครับทุบบ้านสองหลัง ตักขี่ ไอ้เศษปูนใส่รถหกล้อแล้วเต็มปุ๊บ ลงจากรถแมคโครไปขับรถหกล้อไปเท <laughs> สุดยอดครับ ทำงานได้คุ้มแห้ง นี่คือพี่ใหญ่นะครับ ตั้งแต่รอบที่แล้วครับที่มานะครับผมมองหาเหล็กในรถคันนี้บ่พอนะครับ ผมบ่สามารถที่สิมองหาเหล็กในรถคันนี้ได้เลยนะครับ อยากรู้ว่าเป็นรุ่นใดนะพี่น้อง โคเบลโกโกเบลโคโคเบลโค ยูตานิ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ ดึกดำบรรพ์นะครับ ถ้าเบิ่งสภาพแล้วผมว่าน่าจะอายุเยอะที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษแล้วครับรถรุ่นนี้ รถคันนี้นะ โอ้โห พี่ใหญ่ครับ ต้องหลบให้พ้นสายไฟนะครับพี่ใหญ่ สุดยอดครับ ประสบการณ์ล้วนๆครับ อ่ะ รอติดตามครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับสำหรับการปิดตำนานรอบนี้ จะแล้วเสร็จภายในมื้อนี้หรือบ่นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจหน่อยเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้สักก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ